ตังจริงตังเนี่ย
<laughs> เขินเหรอ ฮะ หล่อจังไหนหล่อจัง
อืม
<laughs> โอ้ทรงเท่นะเนี่ย นี่มันชาวล็อกนี่หว่า <laughs> ตึงตังตึงตังเลย
บอมบอมบอมเย่เย่เย่ตับ
ไอ้ร้องเพลง
ใช่
ไอ้ร้องร้องเพลงให้พ่อฟัง
ไหน
ร้องเพลงให้พ่อฟังดิ
บอมบอมบอมเย่เย่ได้ตับ ก็เรียกไม่ได้เลย ลองเพลงดูสิ
อ่ะร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อยดิ
บอมบอมบอมเย่เย่ได้ตับ ว้าวไม่ได้เลย
แต่ร้องเพลงแม่ไก่ให้พ่อฟังหน่อย
แม่กายอเกเกเกมาให้เด็กๆยังอยู่กับที่มาอือกับอกดีๆให้ดูเด็กๆก็ชอบใจได้
<laughs>
ก็มือตูดบอมบอมบอมเย่เย่ได้ได้